สวัสดีค่ะ คลิปที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัวเสื้อ ตัวเสื้อเป็นลาย F ธรรมดาค่ะ แต่ว่าแขนเสื้ออันจะทำลายสับปะรดนะคะ ก็จะขึ้นโซ่รอบคอนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ อุปกรณ์ก็จะเตรียมไหมเป็น เบอร์ยี่สิบนะคะ แล้วก็โครเชต์ โครเชต์จะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า มิลค่ะ แต่อันใช้อันนี้ก็คือ หนึ่งทับศูนย์ ค่ะ เท่าๆกับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า มิลของบ้านเรานะคะ อันดับแรกก็จะขึ้นโซ่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เจ็ด แปด เก้า สิบ สี่สิบแล้วค่ะ แปดสิบค่ะ หนึ่งร้อยนะคะ สามสิบค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบค่ะ อ่า อันจะยังไม่ต่องานนะคะ จะยังไม่ต่อก็จะเริ่ม จะเริ่มลายก่อนค่ะ แล้วค่อยต่องานที่แถวที่สองนะคะ ก็เผื่อโซ่ไว้สักนิดนึงสักสิบค่ะ เผื่อเรานับขาดนะคะ จะได้ไม่ต้องเริ่มงานใหม่ อันนี้อันเผื่อไว้สักสิบค่ะ เราก็จะขึ้นแถวที่แถวแรกนะคะ โซ่สาม นับลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ นับเป็นหลักที่หนึ่งนะคะ แล้วก็หลักที่ โซ่สามนี่คือนับเป็นหลักที่หนึ่ง สอง และนี่คือหลักที่สาม สี่ค่ะ อันนี้อาจจะถักไปทั้งหมด สี่สิบ หลัก หก ค่ะ ไปเรื่อยๆจนครบ สี่สิบ นะคะ